แน่นอนค่ะว่าจุดนั้นเรารายงานไปแล้วว่ามีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้2รายนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะญาติของผู้เสียชีวิตทั้ง2รายก็เดินทางมารับศพของผู้เสียชีวิตเพื่อที่จะนำกลับไปทำพิธีทางศาสนาแล้วนะคะครอบครัวของนายสมพงษ์ศรีสุขแล้วก็นายสลาวุฒิเวชการผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์โครงสร้างและคานปูนถล่มที่ถนนพระรามที่2ในจังหวัดสมุทรสาครนะคะท่ามกลางความโศกเศร้าเลยคุณผู้ชมไปดูสิคะว่าเขาไปรับศพบุคคลอันเป็นที่รักของพวกเขาเบื้องต้นเนี่ยร่างของนายสมพงษ์จะถูกนำกลับไปทำพิธีทางศาสนาที่วัดคลองยางสิริธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะส่วนร่างของนายสลาวุธนะคะก็จะถูกนำไปทำพิธีทางศาสนาที่วัดหนองน้ำใสจังหวัดสระแก้วค่ะ
ครับ ครับขณะที่นายชาลีผึ่งผายตัวแทนบริษัทอิตาเลียนไทยก็เดินทางมามอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตครอบครัวละ 150,000 บาทด้วยซึ่งยังไม่รวมเงินเยียวยาอื่นๆตามกฎหมายแล้วก็จะไปร่วมงานศพของทั้งสองครอบครัวด้วยนะครับ นางชินบุญยสิทธิ์อายุ 74 ปีเป็นแม่ยายของนายสมพงษ์บอกว่ากังวลหลายอย่างนะครับเนื่องจากลูกสาวของนายสมพงษ์เนี่ยยังไม่มีงานทำก็ต้องเสียเสาหลักของบ้านไปรถก็เสียหายจึงอยากให้ทางบริษัทอิตาเลียนไทยเนี่ยช่วยเหลือเรื่องค่าซ่อมรถด้วยเพราะว่าทางบ้านก็มีฐานะยากจนไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรนะครับส่วนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันละหลวมมากเกิดเหตุแล้วหลายครั้งน่าจะต้องทำให้ดีกว่านี้เพราะว่าบ้านเนี่ยสูญเสียไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วนะครับเอาฟังเสียงนะครับ
ก็มันก็มีหลายอย่างอะไรมันก็ แบบคนก็เสียไปแล้วเนาะมันก็ยังว่านั่นแหละมัน เรื่องรถเรื่องอะไรก็ผุพังไปแล้วมันก็ต้องอยากให้ ซ่อมหรือว่าอะไรให้ ได้ก็ดีแล้วก็ทางบ้านก็ยากจน อยากให้ช่วยเต็มที่แหละเพราะว่า เสาหลักเขา เสียไปแล้ว
เราเต็มที่แล้วครับคุณยายครับ
ค่ะ
ส่วนนางสาวจริยานะคะพี่สาวของนายสลาวุธก็บอกว่าขอบคุณสำหรับเงินเยียวยาเบื้องต้นแต่ก็ต้องไปหารือเรื่องของค่าสินไหมค่าเสียหายต่างๆเพิ่มเติมด้วยส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นติดใจกันทุกคนค่ะแต่ว่าเหตุการณ์มันเพิ่งจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องใช้เวลาแต่ก็อยากให้บริษัทนะคะไม่ใช่แค่ทบทวนแต่ต้องแก้ไขให้ดีหวังว่าจะไม่มีรายต่อไปนะคะนอกจากบริษัทอิตาเลียนไทยแล้วเจ้าหน้าที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมก็ได้มาติดต่อพูดคุยเรื่องเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยโดยตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียชีวิตในคดีอาญามีการกำหนดเกณฑ์เยียวยาช่วยเหลือทายาทของผู้เสียชีวิตค่าขาดอุปการะเลี้ยงดูค่าจัดงานศพอยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทส่วนผู้บาดเจ็บจะมีค่ารักษาพยาบาลค่าขาดประโยชน์ต่างๆและหากพิการก็จะมีเงินชดเชยตามหลักเกณฑ์ค่าแรงขั้นต่ำเป็นเวลา1ปีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ